Super God gene ตอนที่ 3179 การต่อสู้กับหยานตาน การแข่งคัดจาก 8 คนเหลือ 4 คนทำให้หานเซินรู้สึกรำคาญอยู่ไม่น้อย คู่ต่อสู้ของเขาคือ หยานตานแห่งอาณาจักรหยาน ซึ่งเขาไม่ติดใจอะไรนัก แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจก็คือ เป่าเอ๋อต้องมาต่อสู้กับเฟิงยิ่นยิ่น ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็ต้องมีหนึ่งคนที่เสียสิทธิ์ไป ทั้งที่สิทธินั้นต้องแลกมาด้วยพลังเทพจำนวนมาก เขาไม่อาจทำอะไรได้ เฟิงยิ่นยิ่นไม่อยากเอาชนะอยู่แล้ว นางบอกว่าจะขอถอนตัวจากการแข่งขัน และคืนราชานกยูงปีกทองให้กับหานเซิน เป่าเอ๋อ หนูต้องพยายามเอาชนะให้ได้ แทนที่ข้าที่สละสิทธิ์ไป เฟิงยิ่นยิ่นกล่าวพลางลูบศีรษะของเป่าเอ๋อ หนูจะทำให้ได้ เป่าเอ๋อพยักหน้าพร้อมดวงตาที่เปล่งประกาย ในอาณาจักรหยาน กษัตริย์หยานหยุนเซียว แอบพบกับรัชทายาทหยานตาน สีหน้าของหยานหยุนเซียวดูแข็งขรึมเมื่อถามว่า ลูกเอ๋ย เจ้ามั่นใจหรือไม่ว่าจะเอาชนะดอลลาร์ได้ <coughs> พูดตามตรง ข้าไม่มั่นใจ หยานตานตอบ เจ้าดอลลาร์นั้นเป็นบุคคลที่ไม่อาจคาดเดาได้เลย หากเขาสามารถโค่นจูตงไหลที่มีพลังถึงขั้นทำลายโลกได้ ข้าก็คิดว่าเขาต้องเป็นยอดฝีมือที่มีพลังทำลายโลกเช่นกัน หยานหยุนเซียวพยักหน้า ถูกต้องแล้ว ยอดฝีมือระดับนั้น เปรียบเสมือนขนนกฟีนิกซ์หรือเขากิเลน เขาหายากมาก แต่ถึงจะน่าเกรงขามเพียงใด ก็ยังมีทางชนะได้ พลังทำลายโลกนั้นคือสิ่งที่ต้องห้ามที่ถูกเทพสปิริตทอดทิ้งไปแล้ว การได้พลังเช่นนั้นอาจไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป หยานตานฟังเงียบๆ เขารู้ดีว่าบิดามีเรื่องสำคัญกว่านี้ที่จะบอก พลังเหล่านั้นร้ายกาจก็จริง แต่พลังของเทพสปิริตก็ยังสามารถต่อกรได้ หยานหยุนเซียวกล่าวต่อ หากเปรียบพลังทำลายโลกเป็นโคมดาบกล้า พลังของเทพสปิริตก็คือโล่ เจ้าสามารถใช้มันจำกัดพลังทำลายโลกได้ แต่กฎของการต่อสู้ของเทพไม่อนุญาตให้รวมร่างกับเทพสปิริต หยานตานทักขึ้น เราทำได้เพียงพึ่งพาโลหิตชีพจรเทพสปิริตของตนเอง มันยากที่จะต่อกรกับพลังทำลายโลก แน่นอน หากพวกเจ้าพึ่งพาเพียงพลังตนเองก็ไม่อาจทำสำเร็จ แต่ยังมีอีกหนทาง หยานหยุนเซียวชี้ไปที่กล่องไม้สี่เหลี่ยมบนโต๊ะ ลูกเอ๋ย เปิดดูสิ หัวใจของหยานตานเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนคาดเดาได้ว่าในนั้นคืออะไร เขารีบเปิดกล่องแล้วดวงตาเป็นประกาย ท่านพ่อ นั่นคือเครื่องบูชาศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรหยาน หอกบินหยาน ไฟอิงหยานสเปียร์ใช่หรือไม่ ภายในกล่องคือหอกสั้นที่ทำจากโลหะสีดำ บนกายหอกมีสัญลักษณ์ลึกลับ ส่วนปลายหอกถูกสร้างขึ้นเป็นรูปหยานที่กำลังกางปีก ไม่ผิดเลย หยานหยุนเซียวหัวเราะ นี่คือ Flying หยาน Spear อาวุธบูชาที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน มันถูกประดิษฐานไว้บนแท่นบูชา รวบรวมพลังของเทพสปิริตมาเนิ่นนาน เลือดของเหล่าสมาชิกตระกูลหยาน ถูกหยดลงบนบูชามันทุกครั้งที่ตรวจสอบโลหิตชีพจร ดังนั้นมันจึงดูดซับ ทั้งพลังเทพและสายเลือดของตระกูลเรามานับไม่ถ้วน เขากล่าวถึงตำนานในอดีต ที่อาณาจักรหยานเผชิญกับวิกฤตสมัย ลองดีคิง จำต้องนำ Flying หยาน Spear ออกมาใช้และชนะศึกใหญ่ หลังจากนั้นได้สร้างหอกเล่มใหญ่จากเขาของยีนเลสหายาก บ่มเพาะด้วยพลังเทพและโลหะตระกูลหยานอีกหลายศตวรรษ จึงได้หอกคู่ที่ทรงพลังไม่แพ้เล่มแรก หยานหยุนเซียวกล่าวด้วยอำนาจกดดัน แม้มันจะไม่ใช่เทพสปิริต แต่พลังก็สามารถเทียบเคียงได้ และสามารถทดแทน Empty God ได้ ด้วยสองหอกนี้ต่อให้เจ้าเจอกับยอดฝีมือที่ทำลายโลกได้ เจ้าก็ต่อสู้ได้แน่นอน ท่านพ่อ ท่านอยากให้ข้ารับใช้ หอก Flying หยาน ท่านอยากให้ข้าใช้หอก Flying หยานต่อสู้กับดอลลาร์หรือ หยานตานตกตะลึง หอกศักดิ์สิทธิ์นี้คือสมบัติสูงสุดของอาณาจักร ปกติจะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ แต่ตอนนี้กลับจะใช้ในการประลอง หยานหยุนเซียวเห็นความกังวลในแววตาของลูกชาย จึงถอนหายใจ ตอนนี้ที่นี่มีเพียงพ่อและลูกเท่านั้น ข้าจะไม่ปิดบังอะไร ความจริงคือราชวงศ์หยานอ่อนแอกว่าที่เคยเป็นมากนัก หลายปีมานี้เราเพิ่งยิ่งตกต่ำขึ้น ไม่มีแม้แต่ยีนเลสหายากเหมือนอาณาจักรอื่น นี่คือเหตุผลที่เจ้าจะต้องชนะและนำไข่ยีนเลสหายากมาให้ได้ หยานตานก้มศีรษะ วางใจเถิดท่านพ่อ ข้าจะพยายามให้ ดีที่สุด นำชัยชนะอันดับหนึ่งมาให้อาณาจักรหยานและคว้าไข่ยีนเลสมาให้เรา หยานหยุนเซียวจับตาน่ะจ้องดุดัน ข้าเชื่อในความสามารถของเจ้า บัดนี้ความหวังของทั้งอาณาจักรถูกฝากไว้กับเจ้า การใช้หอก Flying หยานครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อ ยีนเลสหายากเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้ผู้คนทั่วล่ารู้ว่าอาณาจักรหยานยังแข็งแกร่งและไม่อาจถูกรังแกได้ง่ายๆ หยานตานรับกล่องไม้ด้วยความหนักอึ้ง เขารู้สึกเหมือนมีภาระพันชั่งกดทับ ไม่ต้องกังวลท่านพ่อข้าจะชนะ เขาพูดอย่างมุ่งมั่นแม้ลึกๆจะยังลังเลว่าควรใช้หอกหรือไม่ แต่หากไม่สามารถเอาชนะดอลลาร์ได้เขาก็ต้องใช้แน่นอน การแข่งคัดเลือกจาก 8 คนเหลือ 4 จัดขึ้นทีละคู่ คู่แรกคือเป่าเอ๋อกับเฟิงยินยิน ผู้คนต่างเฝ้ารออยากเห็นว่าคนในกลุ่มเดียวกันจะห้ำหั่น แต่ลัคกี้ไม่เข้าร่วม ทำให้อินกอตได้เข้าสู่ 4 คนสุดท้ายโดยไม่ต้องต่อสู้ คู่ถัดมาคือดอลล่าปะทะยานตาน นับว่าเป็นการต่อสู้ที่ผู้คนทั้งจักรวาลจับตามอง ในจีโน่ฮอลล์เทพสปิริตคนหนึ่งเดินเข้ามา วางมือขวาลงบนอกโค้งคำนับผู้นำพลางรายงาน ท่านผู้นำการต่อสู้ของดอลล่าและหยานตานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้นำของจีโน่ฮอลล์หรี่ตา ข้างทั้งสองเต็มไปด้วยเทพสปิริตผู้ทรงพลังทั้ง 12 องค์ ทุกสายตาจับจ้องไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่รบของพระเจ้า